สวัสดีครับร้านรุ่งเจริญ 888 ครับผม ผลิตและจัดจำหน่ายพรมปูพื้นรถยนต์นะครับงานเบาะรถยนต์ครับผมแล้วก็ตกแต่งภายในรถยนต์ครับ ตัวนี้ครับผมเป็น Toyota Fortuner นะครับผมตัวใหม่ล่าสุดในตอนนี้นะครับผม เป็นตัว GR Sport ครับ ลูกค้า Walk in เข้ามาเลือกสีเลือกลายที่หน้าร้านนะครับผม ลูกค้าเลือกงานพรมกับทางร้านเป็นแบบ 7D VIP ตัวพรีเมียมครับ ลูกค้าเลือกงานหนังนะครับผมเป็นสี ดำด้ายแดงครับผมเป็นหนังตัวหนาพิเศษ XPE 2 ชั้นงานกันน้ำครับ ตัดเข้ารูปงานตรงรุ่นรถนะครับสวยเนี้ยบ มาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับร้านรุ่งเจริญ 888 เราเน้นงานคุณภาพและบริการครับ Toyota Fortuner ตัว GR Sport ครับผม ตกแต่งภายในนะผมแค่ปูพรมอย่างเดียวก็ ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นครับ งานแถว 2 นะครับผมก็จะ เย็บตัวหนังให้เป็นชิ้นเดียวแบบนี้นะครับผม หนังตัดเข้ารูปเป็นชิ้นเดียวแบบนี้เลย ด้านข้างแล้วก็เย็บเกยกาบพลาสติกออกมานะครับแล้วก็จะมีใยดักฝุ่นอีก2ชิ้นนะครับผมวางทับบนตัวหนังครับ งานสวยงานเนี้ยบงานคุณภาพตัดเข้ารูปงานตรงรุ่นรถครับผม เพิ่มความสปอร์ตให้กับ GR Sport ด้วยงานพรมสีดำด้ายแดงครับใยดักฝุ่นสีดำล้วนแบบนี้ดูดุดันครับผมดูสปอร์ตมากๆเลยครับ งานแถว 3 ครับผม สวยเนี้ยบตัดขึ้นรูปเป็นชิ้นเดียวนะครับผม งานตึงแน่นนะครับงานของทางร้านลูกค้ามั่นใจในคุณภาพได้เลย สวยเนี้ยบครับผมติดตัวหมุดล็อกพรมให้รอบคันนะครับ ติดตั้งหนังเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเอาใยดักฝุ่นแผ่นใหญ่มาวางทับบนหนังอีกทีนึงครับ ของทางร้านเรานะครับผมมีใยดักฝุ่นให้ทั้งหมด3แถวเลยครับ สีดำด้ายแดงใยดักฝุ่นสีดำครับสวยเนี้ยบเรียบหรูดูสปอร์ตครับผม อยากได้งานพรมสวยๆเนียบๆหรูๆแบบนี้นะครับผมอย่าลืมครับร้านรุ่งเจริญ 888 ครับผมตรง3แยกวัดทองสะอาดนะครับ ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตนะครับผมประมาณ15กิโลครับผม มุ่งหน้าบางปะอินนะครับผมเลยแยกสุพรรณบุรีนะครับผมมาประมาณ3กิโลครับ เลยปั๊มปตท.นะครับผม มาประมาณ1กิโลครับผมจะเห็นร้านรุ่งเจริญ 888 ครับผมเด่นเป็นสง่านะครับผมที่นี่ งานสวยงานเนี้ยบงานคุณภาพตัดตรงรุ่นตรงปีรถครับ ที่นี่เรามีช่างผู้ชำนาญนะผมแล้วก็การบริการที่ผมบอกเลยว่าดีที่สุดในประเทศไทยครับผม สวยเนี้ยบเรียบหรูต้องที่นี่เลยครับร้านรุ่งเจริญ 888 มั่นใจทั้งก่อนซื้อและหลังซื้อครับเพราะว่าเรารับประกันสินค้า1ปีแล้วก็ดูแลตลอดอายุการใช้งานครับผม ติดตัวหมุดล็อกพรมให้เรียบร้อยนะครับผมแบบนี้เลย ด้านข้างเราก็เย็บตัวหนังให้เกยกาบพลาสติกทั้ง4ประตูนะครับผมที่อื่นไม่ทำมาที่นี่เราทำให้เรียบร้อยครับ ติดตั้งงานหนังเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเราก็จะวางทับด้วยใยดักฝุ่นครับ ใยดักฝุ่นเป็นใยสังเคราะห์พิเศษนะครับผมมีความทนทานสูงเก็บกักฝุ่นเก็บกักน้ำได้ดีแล้วก็ที่สำคัญถอดซักล้างได้ง่ายครับ นึกถึงงานพรมคุณภาพครับนึกถึงเบาะรถยนต์คุณภาพนึกถึงช่างคุณภาพครับมาที่นี่ร้านรุ่งเจริญ 888 เราเน้นงานคุณภาพครับ ขอบพระคุณนะครับผมทุกๆความไว้วางใจนะครับผมที่มีให้กับทางร้านรุ่งเจริญ 888 ครับ